สมมติเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปจดใบลิขสิทธิ์ และถ้านะคะ ถ้า เดี๋ยวกุ้งหาให้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะกุ้งหาให้นะ มันอยู่ในนี้ เดี๋ยวกุ้งหาให้ เอาไว้วันหลังไลฟ์วันหลังแล้วกันนะคะ และนะคะ และเราเอาเพลงของเราเข้าบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัด ทุกๆคนที่เป็นศิลปินเขาเอาเข้าหมด เขาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ให้เรา และเขาปันผลให้เรา คำว่าปันผลเราไม่ได้ลงทุนอะไร ถ้าเกิดว่ามีใครเอาเพลงของเราไป เขาฟ้องให้เรา ให้เขาเป็นคนดูแลลิขสิทธิ์ของเรา เขาเป็นบริษัทที่สร้างขึ้นมาเพื่อรักษาสิทธิ์ของเราอะเข้าใจปะ บริษัทลิขสิทธิ์ดนตรี MC นะคะ ไปดูได้ไปคีย์ได้ค่ะว่า MC คืออะไร ลุงคนเมื่อเช้าแม่นบ่ <laughs> มีคนให้ของขวัญ